สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำ ส้ม ส้มหมูแล้วก็ส้มปลากันนะคะ ปลาเนี่ยเป็นปลากดค่ะ เอซื้อมาถุงหนึ่งสามยูโรเก้าสิบห้าเซนต์หนึ่งยูโรสี่สิบบาทนะคะ ก็เอจะมาทำสองถุง แล้วก็ หมูค่ะ หมูค่ะ มีทั้งเพื่อนๆจะเอาหมูสามชั้น หรือว่าจะเอากระดูกหมูหรือจะว่าจะเอาเป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ ส่วนเอจะเอา มีเนื้อหมูมั่ง มีกระดูกหมูมั่ง มีหมูสามชั้นมั่ง เอาผสมกันไปเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกัน เดี๋ยวอย่างอื่นเลยเอขอตัวไปล้างอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ มีอะไรมั่ง ส่วนผสมก็ มีข้าว แล้วก็ กระเทียม แล้วก็ ชูรส แล้วก็เกลือ แล้วก็พริกไทยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากเลยค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ ค่ะ เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ เอ๊ก็จะใส่อัน กระเทียมลงไปก่อนนะคะ กระเทียม เสียดายค่ะ ค่ะ ใส่กระเทียมเสร็จแล้วก็จะใส่ข้าว ข้าว โอ้ หกหก นะคะ ใส่ข้าว จะหกก็สิ ใส่ข้าวเสร็จแล้วก็จะ โอ้ sorry ใส่ชูรสกันเลยค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่น ตัวนี้สามช้อนชานะคะ ปลาสามช้อนชา ส่วน หมูหนึ่งช้อนชาพอค่ะ แล้วเรามาใส่เกลือกันนะคะ อย่าใส่เกลือเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขา ไม่เปรี้ยวให้เรา ใส่แต่พอดี ค่ะ ก็ใส่เกลือแค่นี้ละค่ะ เพื่อนๆก็กะกะดูปริมาณด้วยอะค่ะ ว่าควรจะใส่เกลือเยอะ แล้วเอจะมาใส่พริกไทยนะคะ เนี่ย พริกไทยเพื่อนๆชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อย เนี่ยค่ะ ก็มาใส่พริกไทย นี่ เดี๋ยวเราไปคนกัน นะคะ ก็ ทำไม่ได้ยากค่ะ ก็ที่เห็นนี่แหละค่ะ ส้ม ส้มปลาส้มหมู ก็คืออันนี้สูตรคุณแม่นะคะ แม่เอทำให้กิน แต่ว่าถ้าเป็นสูตรป้านะ แกจะใส่แป้งลงไปด้วย แป้งลงไปเพื่อให้แบบว่า ใส่แป้งลงไปในหมูนะคะแต่ว่าถ้าส้มปลาเนี่ยก็คือว่า ใส่แป้งก็ได้ค่ะเพราะว่าแป้งเขาจะไปเคลือบทอดไม่ให้อันติดกระทะค่ะแต่เอมีวิธีนะคะมีวิธีทอดไม่ให้ติดกระทะแต่เดี๋ยวอีกสามวันหรืออีกสองวันค่ะเพื่อนๆลองไปดูวิธีทอดของเอแบบว่า ทอดปลาส้มไม่ให้ติดกระทะค่ะ ส่วนหมูเนี่ยเอบอกไปแล้วนะคะว่าป้าเอเขาใส่แป้งไปเพื่อทอดไม่ให้ติดกระทะ ใส่ไปตอนนี้ใส่ไปตอนนี้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆจะใส่แป้งนะคะเพราะว่าเป็นสูตรของป้า แต่อันนี้สูตรของแม่เอชอบสูตรของแม่เอไม่ชอบกิน เอไม่ชอบกินเอไม่ชอบแป้งอ่ะเอก็เลยไม่ใส่ อืม นะคะเราก็คนเขาอย่างเงี้ยค่ะ คนเขาให้เข้ากันอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเดี๋ยวเอจะคนอีกทีนะคะ ส่วนหมูก็เหมือนกันค่ะหมูก็คนเขาเหมือนกันอันนี้ก็สูตรของแม่ สูตรของแม่สูตรแต่โบราณแต่ดั้งแต่เดิมของแม่แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะเอเนี่ยเอทำรอบสองแล้วนะพอรอบหนึ่งเอทำเสร็จ เอดันไปลบวิดีโอทิ้งอืม เซ็งเลยก็เลยต้องมาทำใหม่ แต่รอบนั้นนะแฟนเขาทานด้วยนะคะอร่อยมากเลย นะเลยมาทำให้เพื่อนๆดูใหม่กัน เนี่ยเอาไว้ค้างคืนสักสองคืนนะคะถ้าอยู่เมืองไทยสักสองคืนก็ได้ทานแล้วค่ะ แต่ที่ตอนนี้หน้าร้อนของฮอลแลนด์นะคะก็สองคืนก็ได้ทานเหมือนกันบางทีก็สองคืนสองสองสองคืนครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เมืองไทยกับ อันฮอลแลนด์ไม่เหมือนเอ้ยเวลาไม่เหมือนไม่เท่ากันนะคะ เวลาจะช้ากว่ากันถ้าหน้าหนาวอ่ะช้ากว่ากันหกชั่วโมงถ้าหน้าร้อนอ่ะช้ากว่ากันห้าชั่วโมงนะคะ เวลาเมืองไทยเร็วกว่าค่ะ เวลาเวลาบ้านเราช้ากว่าเวลาฮอลแลนด์ช้ากว่านะคะเนี่ยค่ะก็จะทำแบบนี้วิธีไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ เอ๊ะก็จะซีนเขาไว้อะค่ะซีนเขาไว้ซีนเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ซีนแบบว่า เอ๊ะเขาล้างมือแป๊บนึงนะคะ เอ๊ะจะคนอันนี้คนอีกทีนึง กลัวกลัวว่ากระดูกจะบาดมือไงคะก็เดี๋ยวจะเอาเข้าไปนะ ก็คนเขาคลำคลำอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องอะไรมาก เราก็ได้ปรุงเครื่องเขาเรียบร้อยแล้วแค่นี้แค่เราปรุงเครื่องแค่นี้ก็หอมแล้วค่ะอืม ส่วนคนหมูเสร็จแล้วก็จะมาคน อันนี้ค่ะ ขออนุญาตใช้ทัพพีเดียวกันนะคะ เพราะว่าเราคนหมูก่อนมาคนปลามันไม่ขาวถ้าเราคนปลาก่อนไปคนหมูมันจะขาว <laughs> มีงี้ก็มี เพื่อนๆจะแยกทัพพีก็ได้นะคะส่วนเอเอไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเอก็ขอคลุกเขานิดนึง เนี่ยจะใส่เกลืออีกนิดนึงมะตัวเนี้ยเขาเยอะเกิน ใส่เกลืออีกหน่อยนะคะตัวเนี้ย แค่นี้พอ ดูแล้วปลาเขาเยอะเกินเมื่อกี้เราใส่เกลือเกือบเท่ากับหมูอะดูแล้ว ค่ะเพื่อนๆคะเอกก็ได้คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอกก็ไม่ได้คนอะไรมากค่ะคนแค่นี้ละค่ะ เนาะเดี๋ยวเรามาซีลกัน ซีลกัน ซีลเก็บไว้ สามวันสามคืน สองวันสามคืนหรือสองคืนสามวัน หรือสองคืนสองคืนครึ่งแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ก็เปิดดูแล้วก็ดมกลิ่นเขาเขาเปรี้ยวมาก็ ก็ใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆนะเหมือนเราเหมือนวิธีเราทำแหนมละค่ะ ส้มหมูส้มปลาส้มอะไรเนี่ยจะ ทำเหมือนกันเลยนะคะส้มหมูส้มปลาส้ม อะไรเนี่ย เนี่ยอันนี้เราก็ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาซีลกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็ปิดฝาไว้ค่ะ แต่ทีนี้เองไม่มีฝาปิดเองก็ ถามว่า เวลาเราจะ ปิด เราห้ามใช้ตัวนี้นะคะเพราะตัวนี้เขาใส เขาจะไม่ไปอบความร้อน แต่ว่าถ้าเราใช้ตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้เขาจะไปอบ อบอบให้ให้ให้หมูมันเปรี้ยวมากขึ้นแล้วก็อบให้ปลามันส้มมากขึ้นเพื่อนๆต้องใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาใสนะคะอย่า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 ใช้ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำซีลกันเลยค่ะ เนาะ ซีลก็ไม่มีอะไรค่ะก็ทำเหมือน เพื่อนๆทำกันนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ก็เอาสองข้างสองด้านนะคะ เอาสองด้านเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะวิธีดองหมู ดองปลา เอ้ยไม่ใช่วิธีทำส้มหมูส้มปลาทำวิธีเดียวกันค่ะเพื่อนๆไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆสนใจลองไปทำดูกันได้เลยค่ะง่ายนิดเดียวเลยขอบคุณนะคะที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink ค่ะขอบคุณค่ะ